เล
อะไรนะวะจริงนะเว้ย
รอลูกใหม่พี่ออกมาก่อนนะ
โอ้โห โปรโปรร้อนแรงโปรไฟลุก สองพันเก้าร้อย บาท อยากขายดิอ่ะราคาเนี้ย เป็นไง ฟังจากเสียงเปิดกระสอบแล้วแล้วก็ โอ้ยมาชม เหมือนเดิมนะคะรีวิวแค่ส่งฟรีนะกระสอบใหม่ค่าส่งไปเก็บปลายทางนะจ๊ะ สองพันเก้าร้อย บาทจากคุณพี่ มาชมมาชม เซตเตอร์ฮูส รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้ะโกดังผ้าสายสองนะคะมีเพจเดียวชื่อเดียวเท่านั้นจ้ะ ไม่มีพี่ไม่มีน้องนะคะ <laughs> อยู่คนเดียว
ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ตีหนึ่งโมงครึ่ง
<laughs> ยืนหนึ่ง แถวบ้านเรียกว่ายืนหนึ่ง <laughs> เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่ ตีไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ สองพันเก้าร้อย บาทลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะก็อยากจะให้เอ่อเอาของ แนวแนวกันหนาวมาขายให้ลูกค้าเนาะยกกระสอบไม่ผ่านการคัดใดๆนะคะลูกค้าไปคัดไปแยกได้เลยบางคนเอาไปทำเป็นเสื้อขอบคุณพี่ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ คละไซส์เลย รีวิวส่งฟรีใครรับรีวิวขอพร้อมโอนเท่านั้นนะ ใคร ใคร เอฟ รีวิวเราไม่โอนตีมือเลยนะยิกนะ
งู เจอเนื้อคู่วะนี่งู
นี่ใช่เมื่อคืนฝันเห็นงู American Eagles มีทั้งซิปและสวมปนกันนะคะผ้าค่อนข้างสะอาดเลยคุณพี่จ๋า เปื้อนนิดเปื้อนหน่อยบางคนเอาไปซักได้นะคะมีทั้งซิปทั้งสวมปนกันลมหนาวเริ่มมานิดๆแล้วพี่จ๋าเออสวัสดีห้าสิบกว่าท่านนะคะกระสอบสี่สิบห้ากิโลค่ะคุณพี่ประมาณหนึ่งร้อยตัวบวกลบนะคะบางคนนะเอาไปตัดเป็นเสื้อขอบนะพี่โชว์สะดือ โชว์พุงอะไรอย่างนี้อ่ะใครรับรีวิวรีบพิมพ์มาเลยรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะโปรขนาดนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะไม่ซื้อไม่ได้แล้วคุณพี่จ๋า บางตัวก็มีสกรีนบางตัวก็ไม่มีเอา Dickies จ้ะไซส์ L เห็นปะ งอ เป็นไงวันนั้นขายกันตัวเท่าไหร่วะ Dickies สามร้อยกว่าบาทปะ เออ เนี่ยบางตัวก็สกรีนเยอะบางตัวไม่มีสกรีนบางตัวสกรีนน้อยนะคะ อ่าเห็นนะ แม่มันเอียงวะอ้วน
ตามันเอียงเปล่า
เออ
มันเอียงกับตัวล่างที่มัน
ล็อกซี่ล็อกซี่
ร็อกซี่วันนี้รีวิวอะไรอีกบ้างคะยังไม่แน่ใจเลยคุณพี่ดิวจ๋าเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันคึมๆมาแล้วอะรีวิวทันก็รีวิวนะคะอาจจะรีวิวกางเกงยีนแฟชั่นอีกหนึ่งรายการนะวันนี้เอาราคาไม่แรง สองพันเก้าร้อย
โอ้
บาททุกรายการเลยนะคะสวัสดีหกสิบท่านนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสเวตเตอร์ฮูดจ้ะ
ใครอยากดูอะไรอ่ะอยากดูอะไร
เออใครอยากดูอะไรพิมพ์มาได้นะคะ
เผื่อเรามีของเยอะเราจะรีวิวให้แต่ถ้ามีน้อยก็อาจจะไม่ได้รีวิว
ใช่จ้า เอาใจสุดๆ นี่แอโร่พอสเทลนะคะตัวนี้สีชมพูหวานแหววใส่ไปปุ๊บมดกัดทันทีนะคะ แชมเปี้ยน หวานเกินไงคุณพี่หวานจนแบบมดกัดเลย อ๋อเห็นปะ นี่บอกนิดนึงบางตัวนะคะใช้คำว่าบางตัวมันจะเป็นขน แค่มีเทคนิคคือใครรู้จักเครื่องตัดขนไหมสเวตเตอร์เขาทำกันทุกปีนะคะเขาเอาไปตัดขนพี่จ๋าใหม่กริบ แคทก็ตัดเหมือนกันนะคะตัดขน
แต่ก็ตัดขนแพรเหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่ตัดขนเสื้อ แชมเปี้ยนเฮ้ยแต่อันนี้เรื่องจริงสวัสดีหกสิบกว่าท่านนะคะเนี่ยแชมเปี้ยนป้ายห้อย บางตัวใหม่ก็ไม่ใหม่เลยนะคะเนี่ยดูดิ เอออุ๊ยสวยจังเลยตัวนั้นอะ เออ
นี่
นี่โอ้โห คุณพระ เสื้อสาวอวบซิมบ้า มีอยู่คุณพี่คุณพี่สั่งได้เลยรับรีวิว สองพันเก้าร้อย ได้จ้ะพี่แรปเตอร์เดี๋ยวใครขอใส่หัวใจก่อนนะ จึ๊บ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 อ่า ที่เหลือสั่งเป็นกระสอบใหม่ได้เลยบอกเอาสเวตเตอร์ สองพันเก้าร้อย นะคะทักหาแอดมินได้เลยเดี๋ยวใครเข้าไปตอบทีเดียวนะจ๊ะคือตอนนี้ยังไม่มีคนตอบนะพี่ เราขอไลฟ์สดกันก่อนเพราะว่าเราก็แข่งกับฝนเนาะ ช่วงนี้ลมหนาวเริ่มมาลมเย็นเริ่มมาแล้วอ่ะคุณพี่ เราก็ต้องหาแบบเอองานพวกกันหนาวอะไร มาขายได้แล้วนะคะ นี่เป็นไงเป็นไง เออใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ ไหมพรมเราก็มีนะคะคุณพี่จ๋าไหมพรมคาร์ดิแกนนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสองกระสอบลดสามร้อยสเวตเตอร์ใครจะเอาก็พิมพ์มาเลยนะจ๊ะกระสอบใหม่ได้เพราะรีวิวคุณพี่คุณพี่แรปเตอร์รับแล้วนะคะ
พิงค์ตัวนี้พิงค์
แบรนด์พิงเห็นปะพี่บางตัวมันทำราคาได้บางตัวนะถ้าเป็นอะลายพื้นๆอ่ะเดี๋ยวใครให้ดูตัวอย่างอ่ะอย่างตัวนี้ลายพื้นๆนะเราเอาไปตัดออกพี่ตัดออกไปเลยทำเป็นเสื้อขอบขายเด็กวัยรุ่น
เอช แอนด์เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะตัวนี้ถ้ามันเป็นซิปแบบนี้ก็ไม่ต้องไปตัดมันนะคะก็ขายเป็นคลุมแบบนี้ไปเลยนะ บางคนน่ะเอาไปซักรีดพี่จ๋าใหม่กริปแล้วทำราคาได้ดีด้วยนะคะ ใหม่มากแล้วทำราคาได้ดีนะตัวไหนเปื้อนเขาแยกซักตัวไหนไม่เปื้อนเขารีดอย่างเดียวนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่ารีดตัวเท่าไหร่นะสี่บาท
ซักรีด
เอาซักรีดสี่บาทโอ้ย หาหาได้ยากนะราคานี้นอกจากร้านประจำจริงๆเนาะ ใครจะรับกระสอบใหม่พิมพ์รับมาเลยกางเกงสเวตเตอร์แค่ก็มีนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเอาไปขายคู่กันได้เลยพี่จ๋า เหลืออยู่ป่ะวะกางเกงสเวตเตอร์น่าจะเหลืออยู่
สาม
สามลูกสี่ลูก กระสอบสี่สิบห้ากิโลประมาณเก้าสิบตัว ป่ะสเวตเตอร์
เก้าสิบร้อยแล้วแต่
อืมแล้วแต่แปดสิบถึงร้อยตัวแล้วกันเนี่ยพิงค์และป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ทิ้งอ่ะ
อันเดอร์ พี่ๆใครอยากดูงานไหนนะคะแจ้งมาได้เลยนะพี่นะ
รันของโปร
I am sorry
ผู้มา นี่ วันนี้รีวิวกันแบบว่าหนักหน่วงมากนะคะ งานอะไรหนาวๆอีกวะ
เฮอเล่
โฮเล่เฮ้ยแบรนด์ได้อยู่ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะของผู้หญิงนะตัวนี้ New Balance ตัวนี้ New Balance เอาอะไรมาขายอีกดีว่า เอาอะไรมารีวิวเสื้อยืดก็มีนะคะแต่ว่ารีวิวไปแล้วเนาะเสื้อยืด เฮ้ยแต่ลมเย็นมากเลยนะวันเนี้ย
พายุ
ลมอ๋อพายุเหรอ
น่ารัก
พายุโนอึล
โนอึนแสดงว่าไม่อึนนะคะเขาบอกโนอึน <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย
พายุโนอึล
บอกเลยสเวตเตอร์เนี่ยขายก่อนรวยก่อนจริงๆนะคะมองไม่เห็น
ล็อก
ล็อกซี่อีกแล้วจ้า โอ้ยปีที่แล้วขายไม่ทันเลยเนาะ
อืม
แย่งกันหัวฟาดเลยอะจริงๆพี่ ใครขายก่อนก็มีโอกาสรวยก่อนมีลูกค้ากลุ่มลูกค้าเยอะก่อนใครใครดูอย่างเดียวก็ดูไปก่อนนะคะ ใครเริ่มก่อนรวยก่อนอันนี้บอกเลยเวลามันไม่รอใครนะคุณพี่ ไม่มีคำว่าเอออ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ต้องอ้างนะคะ ด่าใครวะเนี่ย <laughs> ไอเบนมึงจะไปไหนนะเมื่อกี้ จะไป ไปขี่อะไรนะสปีดโบ๊ทเหรอเบน ขี่เรือ
เรือดำน้ำ
จะไปเลย
ลำลำแรกหรือลำที่สอง
เฮ้ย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 
นะต่อ
เฮ้ยขอ F โอ้ยกู F ไม่เคยสำเร็จหรอกอาดิดาสดอกแพงมาก
ไม่ซักเลย
คุณพระ หุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อนมันจะได้เอารูปนี้ขึ้นรูปแรกสเวตเตอร์ฮูด สองพันเก้าร้อย บาทพี่จ๋ามีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ เดี๋ยวนี้พ่อมึงไม่เข้ามาดูเหรออ้วน
พ่อทำงานพ่อไม่ว่าง
อ๋อ ไม่พ่อมึงต้องดูลูกน้องค่ะ
อืม
เป็นหัวหน้า
พ่อเป็นระดับ
ผู้บริหาร
ผู้บริหาร ใหญ่
<laughs> ตอนนั้นพ่อมึงก็เป็น
กูว่าดูอยู่ด้วย
ผู้บริหาร แม่กูก็เข้ามาดูกดไลค์ให้ด้วยดิ
มอสซิโม
มอสซิโม กูว่าพี่เจนตาเอียง
<laughs> พี่เจนหน้ามืดใช่ปะ
ความดันขึ้น
เอียงไปเรื่อยๆเอียงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ความดันขึ้น ใครสนใจนะพี่จ๋าสั่งไว้ได้เลย คือว่าพรุ่งนี้เราจะจัดส่งให้ทีเดียวเลยนะคะ สั่งไว้โอนยอดทิ้งไว้เลยพี่จ๋าไนกี้
โอ้ยแบรนด์นางก็เลิศอยู่
อ่า Under อุ้ยอุ้ยอุ้ยโลโก้ใหญ่มาฮือมาอีกแล้วจ้าสเวตเตอร์โปรไฟไหม้ สองพันเก้าร้อย บาท สั่งแอดมินเลยบอก บอกว่าเอาสเวตเตอร์ สองพันเก้าร้อย นะคะสเวตเตอร์ สองพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะคุณพี่เบอร์รอง เบอร์หนึ่งแค่ขายอยู่ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะ
รีบอก
รีบอก แบรนด์ไปลุ้นเอาเด้อออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบการันตีไม่ได้นะจ๊ะเรื่องแบรนด์นะคุณพี่นะ
แล้ว
ลาเซล ตัวสุดท้าย รีบอก
ลอยฟ้า
มึงรีบเหรอ
กูหน้ามืดแล้วนี้
เบาหวานขึ้นไรมุก สองพันเก้าร้อย บาทสั่งแอดมินได้เลยบอกเอาสเวตเตอร์รุ่นโปรไฟไหม้ สองพันเก้าร้อย นะคุณพี่จ๋า